โอ้ผมหาแล้วมึงถ่ายอะไรกูตอนเนี้ยนะ
ใช่พี่
ฮะ
ตัดดี 3,500 มีพิตตี้จ้างด้วยพี่เล จ้างพิตตี้มานวดให้ด้วย 3,500
พิตตี้เต้นเหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ YOKZA RACING นะคะ
ผล
แล้วพี่ตั้มก็บอกว่าพี่ตัดได้
เอาเกาหลีเกาหลีเด้
เออใช่ไหม
ใช่ไหมเฟียสเฟียสหวยออกอะไรลูก
อ๋อพี่รับตัดหัวละ 3,500
หัว 3,500
ใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะหูขาด
คำเตือนคลิปนี้เป็นการแสดงทั้งหมด มีเนื้อหาบางตอนค่อนข้างรุนแรงไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาการขับขี่ด้วยความเร็วที่ไม่ปกติ เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ไม่ควรลอกเลียนแบบหรือทำตาม สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ควรให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอ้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  เดี๋ยวอันนี้ช่องเมียนนะ
คนละช่องคนละช่องคนละช่อง
อันนี้ช่องเจ๊หยก
ช่องเมียนนะ
อืม
ยังวะ
โอ้เมนเอา
ก็
ถ้าเจ๊หยกพูดก็สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ YOKZA
อ๋อ
YOKZA Racing ใช่
ยกซ่าเลสซิ่ง สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ YOKZA RACING นะคะ
ผลลินนะจ๊ะแม่
อยู่ในช่วง
ตั้มคุงบาร์เบอร์
ตั้มคุงบาร์เบอร์
ตั้มคุงทำไมต้องเป็นตั้มคุงอ่ะ
ก็ เอาเกาหลีเกาหลีเด้
เออใช่ไหม เอ้ยวันนี้
อันนี้จะทำอะไรอ่ะ
วันนี้เหรอ
วันนี้อ่ะเป็นช่างตัดผมจำเป็น
ไม่เอาถุงดำมาคลุม
ช่างตัดผม
เออว่ะเอาถุงดำมาเจาะคลุมให้น้องก่อนไม่งั้นมันเปื้อนเสื้อ
อ๋อ
อะไรของมึงเนี่ยภูมิคลิปที่อะไรเนี่ย
คลิปวันนี้พี่ตั้มจะตัดผมให้ครับเจ๊
อยู่ดีก็อยากตัดผม
เอาก็โควิดใช่ไหมพี่ฝนพอโควิดร้านข้างนอกก็ไม่เปิด แล้วพี่ตั้มก็บอกว่าพี่ตัดได้
ใช่ไหม สุดยอด
พี่ตัดได้ยังไม่รู้ว่าจะตายแล้วจะไปไหนตายแล้วจะไปไหนเดี๋ยวรอพี่ตั้มมาก่อน พี่ตั้มทำอะไรอ่ะ
เฟียร้องเพลงแล้วเฟียร้องเพลง Happy birthday to you
เออ
ตั้มบาร์เบอร์วันนี้มีถุงคลุม
ถุงคลุมด้วย
ตัดผม
มีพยาง
เนี่ยเจ้ดูดิตัดเสร็จแล้วก็เข้าถุงมาดิ เจาะเฉยๆก็ได้มั้ง
ตัดหัวตัดแขน
ตัดเลยตัดจะได้สวยๆแล้วรอแจ้งอีกรอบนึง
เอออ๋อพี่แจ็คจะตัดด้วยเหรอครับ
อันนี้ลูกสาวคนที่65ที่6ที่65ของหยกนะทุกคน
ฮะ 65เลยเหรอ 15เลยเหรอ
เออ ใช่ไหมเฟียสเฟียสหวยออกอะไรลูก หวยออกอะไร เฟียสเวลาเอากล้องจ่อหน้าไม่พูดไม่อะไรไม่ตื่นเต้นเลย
คืนนะผู้หญิง
แต่ลับหลังนี่คือแบบ
เขินเขิน
ใช่ไหมเฟียสยิ้มหวานนี่ ยิ้มหวานเร็วยิ้มหวาน กูไม่เห็น ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อย่าเอาเข้าปาก
เจ้มาถ้าภูมิตัดเสร็จแล้วเจ้ตัดต่อภูมิไหม
ไม่กูไม่ตัด
อ่ะ
ตัดขนลุงฟูได้ไหม
ไว้
ตัดขนแซมมี่ก็ได้
ก็ แต่ก่อนก็ตัดขนให้อีฝ้ายเลยอะ
นาน
ปกติตัดแต่ขนหมาใช่ไหมนี่มาตัดขน
เออ ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องแตกผมก่อน
ถ้าเกิดว่าภูมิตัดไปแล้วหรอจะมีคนถ้ามีคนมาขอตัดพี่ตั้มทำไงครับ
อ๋อพี่รับตัดหัวละ3,500
หัว3,500
ใช่
ชีด
อันนี้ก่อนตัดคอยดูหลังตัด
ก่อนตัดต้องแบ่งผม
อืม
3,500นี่ไปไกลๆเลย
ไม่3,500นี้ไปจ้างพิตตี้มานวดให้
อ๋อเอานวดด้วย
เป็นเงินค่าจ้างพิตตี้เฉย
อืมอ่ะ entertain ใช่ไหม
ใช่
อืม
เอ้า
นะ
สวมไปนี่มอง
พี่ตั้มลองสวมให้ดูก่อนดิ
สวมเลยสวมหัวเลย
ให้โอ้ยหัวหน่อยโพสเนี่ย
เอ้าก็เผื่อ
เผื่อคอ
เดี๋ยวพี่แจ็คมาด้วยนะพี่ตั้มถ้าตัดภูมิเสร็จอ่ะ
เจ๊จ๋ามาลูกยัดลงไปเลย
มาใส่
พอเขาอยู่ในบ้านก็อยากออก
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
พอเขาออกมาแล้วอยากเข้า
ไปเล่นสกูตเตอร์ดีกว่า
อ่อนแผ่นนี้
ไปเล่นสกูตเตอร์ดีกว่า
เออ
นี่ไง อย่างนี้แหละ
นี่แขน
แขนมีแขนด้วยมีแขนด้วย
แขนไม่ต้องหรอกมั้ง อ่าโอเคโอเค
นึกว่ามนุษย์ถังขยะ
ไปดูดิครับเพื่อน
ออกมายัง น่า อ๋อ โอเค
เราบอกกูว่าออกมาสิออกมาแต่4 โมง
สักนี้ละ คุยให้หน่อย สักนี้ละ
ไม่ว่างเล่นไพ่อยู่
ผมอย่ากระโดดกระดิ่งนะ
โอเค เดี๋ยวมันเบี้ยว
พี่
กูว่า 2 ชั่วโมงวะส่งนี่
แอลกอ ฮอล์ยังไม่ลงท้องพี่มือพี่มันสั่นๆ
เจ้าตัดผมดีๆเจ้าต้องเอาน้ำปาดผมหุ้มขุนก่อน
เอ้ย
แมน ต้องเอาน้ำก่อนภูมิเอาหัวใส่น้ำ
เจ
มึงไปตัดร้านง่ายกว่าตอนเนี้ย
เอาหัวใส่น้ำไม่งั้นมันตัดยาก
ร้านปิดร้านปิด
แมน ถือกล้องที่สุด
ลูกคอยท้าย
นี่
นี่ ไป เสร็จแล้ว
พอแค่นี้แหละ
บอกแค่นี้
จริงๆ
เป็นไงครับเพื่อนๆ
ว่าไงลูก
กูบอกแล้วอย่าอยากเป็นพระเอกในละคร
ทำไมมันไม่ค่อยเข้าวะ
เฮ้ย
ต้องการอะไรอ้วน ฮะ
พี่
ต้องการอะไร ต้องการอะไรแม่ไม่ให้ไปหยุด หยุด มาดีดอะไรวันนี้
พง พี่ว่า
แรงแล้วอ่ะ
ไป
ไปร้านเถอะ
ร้านเถอะ
ทำไมอ่ะไม่แบ่งหรอก
แบตเตอรี่ไม่เข้าวะ
แรงแล้วภูมิกูบอกกูความหวังดีเลยภูมิเว้ย
มันไม่เข้าอ่ะ
กลัว
ฟูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะหูขาดโมเม เดี๋ยวหูภูมิจะแหวง
ภูมิ มีที่ยอมหวีเหรอ
ไม่มี มันมีที่ไ
เอาหวีทีๆอ่ะ
ไม่มีวิธีอ่ะ
ไม่ ตัวรองนี่ไหมมีไหม
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปดูให้แป๊บนึง
สุดท้าย
จะได้
เจ๊ฝนรับจบ อีกแล้วครับท่าน
จะได้ลองทรงไหมเนี่ย
ไม่ลองหรอกเชื่อดิ
โฟโฟโฟเปียก
คนหนึ่งตัดผมคนหนึ่งอาบน้ำให้หมาคนเอกคนเพื่อนอย่างจ้ามาครับน้องๆอูฟูนี่เป็นอุปสรรคต่อนะมาก
พี่ตั้มเขาตัดแหว่งไว้แล้วทำไง
ไม่เป็นไร
พี่เลครับพี่เล ภูมิมีทรงผมมาอวด
ผมหาแล้วมึงถ่ายอะไรกูตอนนี้นะ
ใช่พี่ เนี่ย
ทำไม
พี่ตั้มตัดผมให้ภูมิพี่รู้ยัง
ก็ปกติดีนะ
เฮ้ยแล้วก็พี่ฝนด้วย
ก็ดี
เฮ้ยเอาไหนไหนให้คนทางบ้านดู ให้คนทางบ้านอาถ่ายภูมิให้คนทางบ้านดูภูมิ เนี่ย
มันมืดโพด
เป็นไง เนี่ยแหว่งเห็นไหมพี่ดูจอนภูมิ
ไม่เป็นไรหรอแค่นี้
ไม่เป็นไรเลยช่างตั้มอ่ะพี่
คนมันไม่หล่อมันตัดยังไงก็ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องไปเสียใจอะไรหรอกถ้าเราหล่อเหมือน แบบพี่ก็ว่าไปอย่างภูมิไม่หล่อก็แค่นี้ก็พอแล้วพอได้อยู่
ใกล้เคียงกับพี่แล้วนะสีผมอ่ะ
โอ้ยยังขาดอีกไกล
ว่าอะไรนะ
เพราะว่า ระดับหน้าเรามันไม่เท่ากันภูมิพี่มันหล่อกว่าเยอะ
คืออะไรนะ
ฮะ
ถ้ามันหล่อแบบพี่ว่าไปอย่างว่าไง
ใช่ไงก็เดี๋ยวหล่อยังไม่เท่าพี่ไง
เกิดที่เท่าไหร่
อะไรหมายถึงอะไร
พี่เลเกิดที่เท่าไหร่
อะไรของมึงวะภูมิเอากล้องไปภูมิไปคุยเลย
นี่ภูมิตัดผมเสร็จแล้วเจ๊
เซ็ตผมเว้ยทรงผมเนี้ย
เฮ้ย
มันจะเหมือนหนังเรื่องนี้เลยเนี่ย
แต่ภูมิแสบหนังหัวมากเลยนะ เรื่องนี้เหรอ
คล้ายๆอยู่นะภูมิ
ก็แสบนะ
ภูมิต้องเซ็ตผมมันจะได้พอดี
โอเค นั่นแหละ
หน้า
ภูมิปิดคลิปเลย
หน้าเขาหวานมากเลยอ่ะ
ภูมิปิดคลิปเลยนะ
ภูมิพี่จะให้ดูอะไร
เอออะไรเจ๊
รีโมทอยู่ไหน
ไหน แล้วไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะเป็นภาพไม่ใช่
ดูเสื้อแดงนะเกิดวันเดียวกันกับพี่เล
เฮ้ย
วันเดียวกันวันที่เดียวกัน ปีเดียวกันเดือนเดียวกันด้วย
เฮ้ย
กูว่าเขาแย่ง DNA ไปหมดว่ะ
เทพกับน้องมาริโอนี่มาริเล่
กูว่าเขาแย่ง DNA ไปหมด
โอมาริเลซ่า
อันนี้มาริโออันนี้มาริเลซ่า
มาลาเรีย
เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปปิดคลิปดีกว่านี่แหละครับน้องๆถ้าใครอยากตัดผมเองช่วงนี้ก็นี่นะครับ
ตัดเองก็ได้นะเลซ่าก็ต้องตัดแล้วนะแต่ว่าร้านก็ปิดเนาะ
ใช่
ต้องให้ตั้มบาร์เบอร์เข้าแล้วแหละ
ต้องโทรเรียกแล้วว่ะพี่ตั้มตัดดีโพดวันนั้นบอกภูมิว่า 3,500
หัวละ 3,500
ฮะ
ตัดดี 3,500 มีพิตตี้จ้างด้วยพี่เล จ้างพิตตี้มานวดให้ด้วย3,500
สุดโพด
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วปิดคลิปเลยแล้วกันกูอายเขาอ่ะ ไปเลยดีกว่าครับเพื่อนๆสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเจ๊หยก YOKZA Racing กับเลซ่าเรซิ่งช่วงนี้มีเสื้อใหม่แล้วก็สติกเกอร์ใหม่แล้วก็แมสใหม่ด้วยนะครับน้อง
อย่าขายเยอะ